สวัสดีค่ะ พี่แทมมี่เมจิกทาโร่นะคะ วันนี้พบกับรายการอาทิตย์เช็คดวง เรามาดูภาพรวมกันนะคะสำหรับในดวงประจำปี 2569 ค่ะ ดวงประจำปี 2569 ของชาวราศีธนูนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมค่ะ มาดูกันที่เรื่องของการงานก็ต้องบอกว่าเวอร์วังอลังการ เพราะว่างานจะเยอะ งานที่คุณทำอยู่แล้วประสบความสำเร็จออกดอกออกผลได้ดี ส่วนใครที่ว่างงานอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้งาน อาจจะเป็นงานที่ต้องเดินทางไกล หรือชีพจรลงเท้านะคะ ในเรื่องของการเงินก็บอกว่า King of Pentacles โอ้โห นี่เงินฟูมากนะคะ ในเรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็จะสำเร็จด้วย ความรักค่ะ ก็บอกว่าคุณเลือกเยอะนะใครที่เป็นโสดมีโอกาสที่จะเจอคนสูงวัยกว่าเยอะๆตั้งแต่ 5 ปี 10 ปีนะคะ หรือจะได้สายฝอสายเกาก็ได้นะคะ ได้แฟนต่างชาติค่ะ ส่วนใครที่มีคู่แล้วก็บอกว่าชวนกันไปทำบุญบ่อยๆ แล้วจะดีนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเนื่องจากว่าเป็น The Fool ก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการดื่มการกินการเที่ยวการนอนพักผ่อนไม่พอ หรือไม่ควรจะปีนป่ายที่สูงหรือทำอะไรในเรื่องของการเสี่ยงๆนะคะอ่ะมาดูในเรื่องของการทำบุญ เน้นไปเรื่องของการทำบุญกับพระสงฆ์หรือทำบุญกับพระที่อาพาธนะคะอ่ะไปตีระฆังให้ เสียงดังๆเข้าไว้จะได้โด่งดังมีชื่อเสียง แล้วก็ไปกราบสักการะขอพรเสด็จพ่อร5ค่ะ